สวัสดีค่ะ พามาดูบ้านลูกที่ลำลูกกาค่ะ เขามาติดเฟอร์นิเจอร์ให้แบบ built-in นะคะ ดูในรูปที่ลูกส่งไปให้นี่คือ ดูแบบเหมือนก้องเก้งแล้วก็ ไม่สวยไม่ balance เท่าไหร่นะคะ แต่พอมาดูของจริง perfect มากเลยค่ะ แข็งแรงทนทาน แล้วก็มันจะเป็นระบบแบบ เนี่ยมันจะ soft หมดเลยค่ะ ปิดได้ เรากระแทกแค่ไหนก็ได้ มันจะ soft ให้เราหมด ตู้ก็เป็นตู้บานเลื่อน
这次我真的睡着了。
แล้วก็ พี่เพนเป็นคนเลือกสีเองนะคะ สีเขาเรียกสีไฮโซใหม่ แต่ว่ามันสะท้อนแสงมันก็เลยเหมือนกับว่าคนละสีกันแต่จริงๆสีเดียวกันนะคะ บางทีก็ดูเป็นสีขาว บางทีก็ดูเป็นสีเทา แล้วก็สีโอวัลติน เนี่ยสีเดียวกันกับตู้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ ท้ายเตียง เนี่ยระบบแบบ มันเบรกให้เราอ่ะ ขนาดเราดันแรงๆเขาเบรกให้เราหมดเลย ทำดีมากแล้วพื้นของลิ้นชักนี่คนสามารถไปนั่งได้เลยนะคะ แข็งแรงมาก ปิดดังแรงดังแรงได้เลย แล้วก็ชั้นของลิ้นชัก เราสามารถจะถอดออกได้นะคะ ถอดออกได้ ขยายให้ชั้นใหญ่ได้ ช่างเขาคิดมาให้เราเสร็จสรรพเลยค่ะ ก็ติดรางเก็บสายไฟเพิ่มให้เรา ทำดีมาก ยังไม่มีเตียง ถูกใจ อันนี้ห้องลูกค่ะ ห้องลูกเตียงนี่คือซื้อเตียงกับตู้หัวเตียงนี่คือซื้อแยกมาต่างหากนะคะ แล้วก็นี่เป็น build in หมดเลย
这次我真的睡着了。
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าทั้งหมด4ใบ ตัวเครื่องแป้ง หูของตัวเครื่องแป้งเป็นเพชรสวย ตอนแรกคิดว่ามันอันเล็กไม่แข็งแรง พี่เพนก็เลยไม่เอา แต่ว่าจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าไม่เปลี่ยนแล้วแหละสีอันนู้นก็สวย อันนี้ตู้ไว้ของนี่ช่างเขาดีไซน์ให้เลยนะคะ ไม่ได้ออกแบบเอง ให้มีมิติ นี่ มานี่ได้ อันนี้ตู้เสื้อผ้า ดูเขาเก็บ เป็นลิ้นแบบนี้ อันนี้ลูกเป็นคนดีไซน์ เขาขอลิ้นชักใหญ่เพื่อจะเก็บกระเป๋า ได้ กระเป๋าสะพายอะค่ะ อุ้ย ผิดข้าง เนี่ย ปิดแรงๆแล้วเขาก็เบรกของเขาเอง อ้วน นี่ ชักเล็ก 4 ใบ อันนี้2แต่ว่ามี ช่องสำหรับเก็บ ของเล็กๆ อันนี้ลูกสาวเป็นคนดีไซน์นะคะ
这一次我真的睡着了。
ถ้าสนใจเดี๋ยวพี่เพนทิ้ง เพจไว้ให้นะคะ เพจ Facebook ไว้ให้ เฮีย ชื่อเฮียผิง ใจดีมาก ปกติรับงาน ใหญ่ๆในหมู่บ้านตามหมู่บ้านนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนแนะนำอ่ะ ก็คือบอกว่าน้องเนตร ณิชากรแนะนำ แกก็จะไปทำให้ทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจติดต่อได้2 ห้องติดตั้งภายใน2 วันนะคะ วันเดียวก็คือติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็วันที่2มาเก็บรายละเอียด วันแรกก็คือเอารถ6 ล้อมาเลย ทุก วัสดุอุปกรณ์มาทั้งหมด แล้ววันที่2ก็มาเก็บรายละเอียด
这一次我真的睡着了。
ความแตกต่างของ วันแรกกับวันนี้ เต็มไปด้วยของแล้วค่ะ